นี่
กูสูงหมดบ่
เออมึงสูงกว่า
สูงโพด
ตัดเอาเนาะ
นั่งลง
เอาเกิบมาห้องนั่ง
เออ
มันบ่เห็นเลยเดี๋ยวนี้
เออ เฮ้ยสิว่ะ เฮ้ย เฮ้ย
มึงงวยทงนาเลยมึงเฮ็ดงวยทงนาเลย
เออกูนั่งแป๊บๆก็ได้เออ
เออ โอ้ลืมเบิ่งกล้องเป็นจังได๋ มุ้ยไปเบิ่งกล้องดูเห็นคักอยู่บ่
ได้แล้วได้แล้วโอเค
อะไรแล้วมันจับมุมแล้ว
เอาสบายดีเนาะพี่น้องปงไปเนาะมื้อนี้มาเจอตามใจสแต็กเนาะซ่องตามใจสแต็ก
โอ้ย
มากินหัวใจเนาะอันนี้บรรดาคนที่อันน่ะหลายใจเด้อเอามึงเลือกก่อนสาวหยัง
มึงสิกินหัวใจสาวหยัง
ใส่มา
เออสาวน้อยเนาะ
เลือก
สาวน้อยเออสิฝากหยังถึงสาวน้อยเนาะ
สาวน้อยนะมื้อนี้เนาะ
เอา
ฝากถึงสาวน้อยเด้ออย่าลายใจหลาย
เฮ็ดให้
มื้อนี้อาจสิมากิน
เออมื้อนี้
เลือกก็เอาไปเลยที่เลือกน่ะ
ค่อยสิกินใจเจ้าได้มื้อนี้
เลือกก็เอาไปเลยเอาวันนี้ กูวะกูเนาะ กูขอสาวก้อยละกันเด้อ <laughs> โอ้สาวก้อยเด้อฝากถึงสาวก้อยเด้อที่หลายใจเด้อมื้อนี้อ้ายมากินหัวใจน้องเด้อเด้อฝากถึงสาวก้อยเด้อคลิปนี้เด้อ เอาชิมเลยเอามึงมาเนี่ย
กูว่าโอ๊ยสาวกุ้งเนาะสุดท้ายเนาะสาวกุ้งเนาะโอ้ยนี่
เอาเรือสองสาวบ่มีไผกินเนาะ
หัวใจสาวกุ้งเนาะโอ้ขี้ตัวหลายสาวกุ้งนะมื้อนั้นนั่น
โอ้
ตัวแบบนอนละแต่ว่าไปหาผู้บ่าวอยู่ห้านน้อยอยู่ไสบุนี่โอ้ชัดจับกันยังลีนแล้วนี่สาวกุ้ง
ใจสาวน้อยใหญ่เว้ยใจสาวน้อยนี่
โอ้ย
นี่ มื้อนี้สิกินเบิ่งเด้อ
เออเอา
เอาเลย
จัดรถหัวใจสาวกุ้ง
เอาสองใจที่เหลือเด้อ
อืม
เอาไว้นี่มันคุ้ง
ตัดเลยได้เนี่ย
สองสาวที่เหลือนี่ไผสิจองเด้อมาเอาเด้อ
เออ มา จวดเด้อนี่พี่น้องโอ้โห โอ้โห นี่นี่นี่ เออจวดมา
เอาตำใจครับตำใจคนไร้ใจเลยดูตำใจเลยดู
อื้อหือ
เลี้ยวหัดศอกไว้เสีย
อืม อืม อืม
โอ้ย
อืม อืม เด้อ กินใจให้มันแล้วมันรอดซะนี่ จัดไปพี่น้อง อื้อหือ
หลายใจบอกกินซะให้มันแล้วเนาะ
เอาบ่พี่สู้มาสู้
น้ำพุ่งซิดพุ่งซิด
โอ้แซ่ไปในหัวใจอันน่ะ อันจำพวกที่หลายใจนี่เนาะ <laughs> โอ้
ชอบตัวผู้บ่าวเมื่อหลายเนาะผู้บ่าวให้นำตลอดเนาะ
อื้อหือ
แซ่บนุ่มเลย
อืม
ทึกต้มหลายที่บ่ ต้มจนเปื่อยเนาะ
อืม
หรือผู้บ่าวต้มมาหรือว่าต้มผู้บ่าว
คน บ่คนคือสิแซ่บคือหัวใจอยู่บ่นะ
อืม โอ้น่าสิแซ่บอยู่ บ่แซ่บดอกตัวเก่งนะ
แซ่บบ่แซ่บมึงก็เคยกินเลยเด้สาวเก่ามึงว่ะ แม่นบ่
ยังไม่ได้กิน
ว่า
แล้วแต่หอมแก้มอ่ะ โอ้บ่ได้เอาทิชชู่มา
เอาจัดไหมจัดไหม
ย่อยแข้งย่อยขามาแล้ว
เอาลูกเหรอทำได้ไหม
มา หวังมันชื่อผัก
เอา
หัวใจเราจะ
เอานั่นแม่ส่วนนี่เอานั่นสินี่นี่เอาบวงใส่นี่ บวงใส่
แซ่บเลยแซ่บหัวใจ
โอ้คักเว้ย
คุยรสแน่โอ้ แซ่บบ่คือกินหัวใจ
เบิ่งน้ำซุป
มื้อแลงบ่ต้องเอาฮ้อนออกหนเด้อ บ่ต้องคิดฮอดข้อยเด้อบาดนี้เด้อ
มันกินหัวใจเขา ไปหาเขาได้แมลงเบิ่ง
ไปกวดกามึงด้วยว่าเป็นอะไร
โอ้คัก
ใส่บ่ได้ใจผู้บ่าวหลายคือบ่เห็นไฟหนังอยู่นี่จักคน
<laughs>
เบื่อยแล้วบ่
ต้มจนเปื่อยแล้วเนี่ย
มีแต่พวกถึกต้มมาอยู่นำกันเลย
ถึกผู้บ่าวตัวถึกผู้บ่าวต้มแล้วก็มาตัวมาต้ม ผู้บ่าวอีกครั้งจะแม่นคักสู้นี่
สดเลยนี่ โอ้
โอ้ ใหญ่โพดไป ใจสาวน้อย
ใจใหญ่ <laughs>
สาวกุ้งไปอยู่ทางไหนโอ้ยเบ้าหาสาวกุ้งตกลงไป ไปอยู่ทางไหนละ ปานนั้นตัวว่าเฮ็ดหน้าให้หลายๆรถนี่ทั้งหลังนี่ปานนั้นว่าสิมาเกี่ยวข้าวช่วย สุดท้ายมาต้มกันซ้ำ
ว่าอันเข้าสิเป็นเกลียวแล้วอันหายไปเนาะ
คนนึงเกี่ยวแล้วเขาเป็นกลิ่นเป็นสีนี่มาถามเลยเนี่ย
อืม
อืม อื้อหือ
เข้าไกลทางกันแล้ว
<laughs>
ฮะ
พอดีอัน ผู้สาวไก่ทางซื้ออันสาวกุ้งพอดีพระเจ้าเกือบมาตบหน้าเมื่อกี้นี่
อืม
เงยปากเงยคาง
โอ้ อันนี้คนที่อกหักแท้ได้นี่ กินนั้นไวนี่แบบกินให้มันหมดไว้
แค้นปะมีความแค้นอยู่ในใจปะ
อืม
เข้าใจคนกินตัวมีความแค้นกินกับแค้นแค้นเนาะ
มา จัดไป อือหือ
มื้อนั้นสาวเกตกับตัวมึงตัวมื้อนั้นน่ะกูเห็นอยู่ห้านอาหารเหมือนว่า
ว่า
กินรถนะหัวใจสาวเกต
สังเกตได้เกตซ้ำเนื้อวะ
อืม
สังเกตซ้ำเนื้อวะ
สาวเกตซ้ำเหนือบ่
อืมแม่นบ่
จัดรถ
สาวเกดนี่อ้ายก็กินแล้วเด้อนี่นะเพราะว่าลายใจโพด ว่าอัน เข้าหน้าอ้ายสิเป็นเกลียวแล้วนะเนาะมา สิให้มาเกี่ยวข้าวซวยมันหายไปซ้ำบัดนี้ กินซะ เด้อจีกออกแบบนี้เลยเด้อ นี่ นี่
เนาะเบิ่งเอาหัวใจ
เบิ่งเอาลายใจแล้วจีกมันออกไปรถนี่ ว้าว ว้าว อ๋อ มา โอ้หัวใจนี้มีเลือดเนาะ เลือดอยู่ข้างในเนาะ มา จัดไปผู้ใดได้ใจแล้วก็กินมาโลดเด้อ
เอาสาวอ้อย เฮ้ยสาวอ้อยบ่ ไปตัวไฟมื้อนั้น ตัวเขาเจ้าอันว่าไปหาอยู่ห้านอาหารเด้อสิเลี้ยงเบียร์เขาเจ้า
จัดไป
เขาไปหาพัดไปน้ำผู้บ่าวใหม่ละ จักไปลีนใส่ เบียร์ก็ปะให้เขาจ่าย นี่เอา เอานี่ เอาใจสาวอ้อย
ตัวนี้ใจสาวเกตเด้อ เอา
ตั้งยาบใจสาวอ้อยใจจืดใจลำพุทธิบ่
อันนี้ใจสาวหยังก็
สาวเกต
สังเกตว่า
ซื้อไฟเนี่ยมาลักตีไว้เด้อ ซื้อไผ่เนาะ
ที่หนึ่งในดวงใจได้สังเกต
ว่า
แต่มันนี่เสียใจนี่กินใจมันไปเลยว่ะ
เออ จัดไป จัดไป โอ้กินใจนี่เฟ็ดฮ้อนแห้ง แล้วกูกินสวยเด้อสาวอันสาวอ้อยนี่
นั่นก็ตัวรอสองคนเฮาตัวไปอัน ว่าสิไปกินเบียร์นำเขาเจ้า
ว่า อยู่แถวอันใดแถวทบมันนี่วะ
แถวนี่ทบบกทบบัน
เออ
มื้อแลงสิไปหาสาวหยังมื้อแลงนี่
แมลงนี่วะ
เออ
ไปหาสาวจ้อยแมลง
มื้อแลงหาสาวจ้อยมื้อแลง
เออแมลงไปหาสาวจ้อยเด้อ อาบน้ำมันหอมๆทางอ้ายเด้อ
กูหันบ่ไปไสมาหาสาวฝัน นอนฝันอยู่ห้อง
<laughs> สาวฝัน
เพราะว่าสาวก้อยสาวอันนี้มัน หลายใจเลยเด้กินใจไปเลยเด้เนาะ
ใจสาวเกตนี่ได้เรื่องอยู่ เฮ็ดให้อ้ายน้ำหูน้ำตาไหลย้อนมา
เอา จัดไปนี่ ลืมเอาเพชรมาอ้อมใส่ตัวนั้น
มื้อหน้า
ทีม
มื้อหน้าจะกิน ซอยจุตับอันสาวอีหยังอันตับเก่ง
มันบีบใจ ยอง
คุยสิละ
เบิดแล้วเลยบัดนี้นะไปกินอิ่มแล้วไปเกี่ยวข้าว
ใจสาวกินใจสาวอ้อยให้หมดเด้อ
เอากิน
เดี๋ยวสิไปตัวผู้อื่นอีก
อัน กันกินตั้งว่าสองดวงพุ่น <laughs> กินมาซ้ำเจ้าอีกเดี๋ยวนี้นี่ โอ้
กินให้หมดเดี๋ยวสิไปหาตัวเขาอีกล่ะ
นี่แหละเขาว่าคนใจจริงกินแค้นเนี่ย
สงสัยที่เขาตัวมาหลายแม่นบ่ แค้นบ่
จุกเลย
ต้มคักต้มแน่ต้มจนเปื่อยพุ่นน่ะ
ตอนไปหาเขานะจุกเลยเหมือนบ่
เอาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ กินหัวใจคนหลายใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดหัวใจ และกดกระดิ่งให้แด่เด้อ เพื่อเฮ็ดคลิปอันน่ะต่อไปเนาะ เพื่อเฮ็ดกำลังใจให้เนาะ นี่
มึงเด้อ แฟน
นี่สาวก้อยกินไปแล้วเด้อ
แฟนไผอะเด้อ แชร์ไปให้เขาเจ้าเบิ่งเด้อ
กินไปแล้ว
แชร์ไป
เอา บาย